ขุนแผนแซมสถานจอดหัวล้านแล้วลมมันพัดเนี่ยมันก็ทำให้ผมมันเปิดคอยหลบลมอ่ะเฮ้ยมาคุยเดี๋ยวไม่ต้องมองหัวก็ได้ <laughs> มันก็ยิ่งทำให้เราใจเสียก็แบบอายครับใช่
อดีตผู้ชายหัวล้านคนนี้ชื่อคุณจอร์จค่ะ ผู้ชายคนนี้ใช้ชีวิตหัวล้านมา 18 ปี เพราะพันธุกรรมจากพ่อ จนไม่กล้าออกไปนอกบ้าน มีแต่สายตาที่มองไปที่หัว แต่วันนี้ไม่ใช่แค่เราจะได้เห็นผมใหม่ของคุณผู้ชายคนนี้ แต่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้ใช้วิธีการปลูกผมที่ง่ายมาก จนกลับมาผมหนาใน 4 เดือน เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของคุณผู้ชายคนนี้กันนะคะ
ชื่อเอกอนันต์อเนกประพันธ์นะครับผมตอนนี้อายุ 41 ปีครับผมก็ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่สำนักงานอุตสาหกรรม
ตอนนั้นนี่เริ่มร่วงตอนอายุเท่าไหร่คะพี่จอร์จ
ก็ประมาณ 25 นี้เริ่มจะเห็นแล้วครับตรงกลางเนี่ยเพราะว่าตอนก่อนที่จะร่วงเนี่ยเป็นคนที่แบบผมเยอะมาก เริ่มมีปัญหาผมร่วงเนี่ยเพราะว่าเราก็ไปทำสีผมไปยืดผมโดนสารเคมีพี่เนี่ยเป็นคนที่ว่าหนังศีรษะมันน่าจะมีเคมีตัวนี้เข้าไปที่ว่าทำให้ผมร่วง ทีแรกเนี่ยมันจะเหมือนเป็นไข่ดาวตรงกลางก่อนพอนานๆไปสักพักเนี่ยมันจะเป็นทั่วเลยเวลาที่คนมาทักว่าเรา ผมบางเราไม่ได้เขินนะแต่เราอาย <laughs> คือในใจก็จะไปโทษพ่อก็ไม่ได้นะ <laughs> ว่าพ่อให้เป็นกรรมพันธุ์มา จะไปใช้เจลนะเจลไปชุบน้ำหน่อยทีนี้ก็จะเอาลูบๆมาเพื่อที่ว่าจะเกลี่ยผมให้มันลงมาบัง หัวล้านก็พอเดินออกไปมันก็สร้างความมั่นใจมาหน่อยนึง
พี่จอร์จมีภาพที่ติดตาถึงความเลวร้ายของหัวล้านไหมคะ
อ๋อก็ในช่วงที่ไปเตะฟุตบอลยิ่งเหงื่อมันออกเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นผมบางมากยิ่งฝนตกกลายว่าชัดมากเคสที่2ลมมันพัดเนี่ยมันก็ทำให้ผมมันเปิดมันก็ยิ่งทำให้เราใจเสียก็ต้องคอยหลบลมอ่ะเหตุการณ์สุดท้ายก็คือ เหมือนเราไปคุยทักทายกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะ มาคุยเดี๋ยวไม่ต้องมองหัวก็ได้ <laughs> มองหน้ามองตากันใช่ไหมเพื่อนๆก็แซวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าโอ้ย จอดหัวล้านแล้วคือใจทุกคนก็คือไม่อยากจะหัวล้านกันทุกคนนะแต่พอมาเจอแบบเพื่อนล้ออย่างเงี้ยเรา อายครับใช่ พอเรารู้แล้วมันมีปัญหาเนี่ย เราก็พยายาม วิ่งหารักษาช่วงแรกเนี่ยก็ไป หาหมอคลินิกผิวหนังหมอให้ยามาหรือว่าให้เซรั่มมาไปช่วงแรกมันก็ยังไม่ได้ผลแล้วก็ทีนี้เราก็ไปหายาสระผมร้านยาไปดูใน Facebook ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สมุนไพรตัวนี้ใช้ดีนะแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายก็คือผมก็หลุดมาเต็มมือเกือบ100เส้นมันเศร้ามาก
เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราลองผิดลองถูกมาเป็น10 ปีแล้วอะคะ
มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็บอกว่าให้กินแค่4 เดือนแล้วเห็นผลจริงไม่ดียินดีคืนเงินไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ ตัดสินใจลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงเขาให้กิน1 เม็ดก่อนนอนตลอดทั้ง4 เดือน
แต่ละเดือนมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
เดือนที่1เนี่ย มันยังเห็นผลไม่ชัดเท่าไหร่เดือนที่2เนี่ยลายขนแขนเนี่ยมันเข้มขึ้นพอเดือนที่3เนี่ยผมเนี่ยจากที่แบบเรียกว่าไม่เคยแบบเสยอะไรเงี้ยก็สามารถปัดไปได้พอเดือนที่4เนี่ย รู้สึกว่ามันผมหนาขึ้นมากเนี่ยทีก็ใช้หวี
ความประทับใจมากที่สุดอะที่พี่จอได้ใช้ HERRMETTO ชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงอะคะ
มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเรื่องผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพอะไรก็ไม่มีก็เลยมั่นใจได้เลยผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ตัวนี้ แข่งฟุตบอลเนี่ยรู้สึกแบบเราเตะบอลเราก็มั่นใจลมมาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องหลบแล้วนะฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วพอมันเปียกไม่เป็นไรเราก็เสยไปผมนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีปัญหาผมหลวงผมบางให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ตัวนี้นะครับช่วยรักษาผมหลวงผมบางใช้ภายใน4 เดือนเห็นผลทันทีครับผม